สวัสดีครับ ทำกินเองกับคริสนะครับ วันนี้อยากทานของหวานแบบไทยๆสักหน่อยนะครับ หันไปหันมาเจอกล้วยแล้วก็เจอกะทิอยู่1กล่องนะครับ เลยจับเอามาบวชชีซะเลยนะครับ ง่ายๆแต่อร่อยนะครับ ก่อนจะไปบวชกล้วยกันนะครับ คริสฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราบ้างนะครับ เสร็จแล้วก็ไปล้างมือแล้วก็ลงมือบวชชีกล้วยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากกล้วยนะครับ เลือกตามชอบเลยครับ ชอบเนื้อแข็งหน่อยก็เลือกกล้วยดิบๆ ออกโทนสีเขียวๆนะครับ ถ้าชอบกล้วยนุ่มๆ ก็เลือกออกไปทางเหลืองๆหน่อยนะครับ ล้างทำความสะอาดกล้วยของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จับมาตัดแบ่งเป็นลูกๆเลยครับ เสร็จแล้วเราจะเอาไปต้มนะครับ ใส่เกลือลงไปในน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ต้มด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ต้มไปจนเปลือกกล้วยปริเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาไปแช่ในน้ำนะครับ รอให้เขาเย็น ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมน้ำกะทิกันครับ วันนี้ใช้กะทิกล่องนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง เพื่อเจือจางไม่ให้กะทิของเราข้นเกินไปเนาะ ใบเตยครับ ล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ขยำให้แตกนิดนึง กลิ่นจะได้ออกมาหอมๆนะครับ แล้วจับมัด ใส่ลงในกะทิเลยครับ เราจะเติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้รสชาติของกล้วยบวชชีของเราเนี่ยละมุนขึ้นนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆเลยครับ อย่าให้เขาเดือดจัดนะครับ เดี๋ยวกะทิจะแตกมัน แล้วก็ทำให้ขนมของเราดูไม่สวยครับ
ระหว่างรอให้กะทิของเราร้อนนะครับ เราก็มาเตรียมกล้วยกันครับ
กล้วยที่ผ่านการต้มมาแล้วเนี่ย เวลาเอาไปบวชชีเนี่ย เขาจะไม่ดำนะครับ แล้วก็ไส้จะเหลืองสวยงามด้วยนะครับ หั่นเสร็จแล้วนะครับ พักไว้แล้วก็มาดูกะทิของเรากันครับ คริสจะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปในกะทินะครับ เพื่อความหวานละมุนเนาะ แต่น้ำกะทิของเราจะเหลืองๆหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากให้กะทิขาวโบ๊ะเนี่ย ก็ให้ใช้น้ำตาลทรายนะครับ คนให้น้ำตาลละลายให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็เติมกล้วยที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ พอเขาเดือดปุดๆนิดเดียวนะครับ ปิดไฟยกลงจัดเสิร์ฟได้เลยครับ วันนี้เราจะโรยงานิดหน่อยนะครับ มีคนบอกว่าเวลาโรยงาลงไปในอาหารเนี่ย จะทำให้ดูดีดูแพงขึ้นนะครับ วันนี้คริสเลยจัดไปสักหนึ่งกลุ่มครับ เรียบร้อยแล้วครับ กล้วยบวชชีสีสวยรสชาติละมุน ทำกินเองได้ง่ายๆใช่ไหมครับ วันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน ถ้าชอบก็กดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการทำกล้วยบวชชีกินเองนะครับ บ๊ายบายครับ